ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาดูไร่ดูนานะครับ นาผมอยู่ทาง บ่อพันขันอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หรือว่าทางหนองฮี ร้อยเอ็ดนะครับ หนองฮีกับสุวรรณภูมิรอยต่อกันนะครับ ผมมาดูไร่ดูนานะครับ ครับปีนี้ข้าวรู้สึกจะ งามอยู่นะครับฝนตกมาเรื่อยๆ น่าจะงามกว่าปีที่แล้วอยู่นะผมว่านะครับ ครับ ก็มา ครับน้ำมันเซาะคันนาครับ มาอัดไว้นะครับ เดี๋ยวมากั้นไว้นะครับ ปีที่แล้วไม่ค่อยได้มานานะครับ แล้วก็คันนาขาดแล้วก็เก็บน้ำไม่อยู่ไม่ค่อยได้ข้าวนะครับ ปีนี้ก็หมั่นมาดูนะครับ น้ำมันเซาะทีละนิดละหน่อยครับ ตามรูหนูรูปูครับ มันจะเซาะทีละนิดนะครับ มันก็ขาดไปบางทีเอาน้ำไม่อยู่ครับ ถ้าไม่มีน้ำกักขังนี่ก็ ข้าวก็จะไม่ไม่งามนะครับข้าวจะไม่งามนะครับ ถ้ามีน้ำขังอยู่ตลอดเวลา ข้าวก็จะงามนะครับ ครับ ครับน้ำเซาะคันนา ครับ มากั้นไว้นะครับ มากั้นไว้นะครับ เอาเสียมมาเลยครับ วันนี้ <laughs> ไม่ได้จอบมามากั้นไว้ มีสองสามที่ครับที่ รูหนูรูปูนะครับอย่าเป็นน่าจะเป็นรูหนูนะครับ มันเซาะคันนา ทีละนิดละนิดแล้วน้ำมามันก็คันนาขาดครับ เราต้องมากั้นไว้ก่อนนะครับ ปีนี้สึกข้าวจะ งามหลายที่ครับงอกงามหลายที่อยู่ครับครับ แถวนี้เป็น ของอำเภอหนองฮีต่อสุวรรณภูมิจังหวัดเลยนะครับ ครับ ข้าวป่านาน้ำก็ รู้สึกว่าปีนี้ น่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะผมว่า แต่ปีนี้นะครับข้าว ราคาค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะสูง เพราะว่า ประเทศอินเดียนะครับ ที่เขาผลิตข้าวส่งออกเหมือนประเทศไทย แต่ว่าปีนี้เขาเจอปัญหาครับ จะเป็นทั้งภัยแล้งมรสุมนะครับ เขางดส่งออกนะครับ สำหรับประเทศอินเดียนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ เป็นโอกาสทองนะครับ ที่จะ กอบโกยหรือว่า อัพราคาข้าวครับ ให้มันสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้ หน้าโรงสีเขารับซื้อนะครับ ข้าวหอมมะลิเขารับซื้อสิบห้าบาทนะครับข้าวหอมมะลิรับซื้อสิบห้าบาท ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะครับ เขารับซื้ออยู่สิบสามบาทนะครับ ถือว่าทั้งข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวราคาสูงขึ้นนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับหรือว่าตอนนี้ครับวันที่วันนี้วันที่ สิบนะครับสิบสิงหาราคาตอนนี้นะครับที่เขารับซื้อ นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่า จะขึ้นถึงเกวียนละ สองหมื่น นะครับสำหรับข้าวหอมมะลินะครับ เป็นข้าวแห้งนะครับเกวียนละ สองหมื่น ถ้าเป็นข้าวสดรถเกี่ยว ก็อาจจะได้ถึงเกวียนละ สิบสี่ สิบห้า บาทนะครับ เคยได้มาครั้งหนึ่งครับสมัย นายกยิ่งลักษณ์นะครับได้เกวียนละ สิบหก บาทหรือ สิบแปด บาทครับสำหรับข้าวสดรถเกี่ยวหอมมะลินะครับสำหรับนาปีนะครับ ปีนี้ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่า ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าอินเดียของเราครับไม่ได้ส่งข้าวออกครับงดส่งออกเพราะว่า ของเขาเจอปัญหาทั้งภัยแล้งน้ำท่วมนะครับเป็นโอกาสทองของชาวไร่ชาวนา ปีนี้ครับที่จะ กอบโกยนะครับ แต่ว่า ได้ราคานะครับ ก็ได้ก็ไม่ค่อยเหลือแล้วครับเพราะว่าส่วนมาก ชาวนาครับเป็นหนี้ธกสกัน เยอะมากเลยครับ <laughs> เยอะมากครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ บางคนแล้วก็มีเงินส่งบางคนก็ไม่มีเงินส่งนะครับสำหรับธกสนะครับ ครับถือว่า ก็ยังดีครับที่ข้าวมีราคาครับ ปีนี้ ข้าวมีราคาครับ ท่านที่ ปลูกข้าวเยอะๆครับปีนี้ น่าจะเป็นโอกาสทองของท่านนะครับ ครับ ข้าว ราคาดีครับสำหรับปีนี้ครับจะได้เกวียนละ สองหมื่น นะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านที่ทำนาเยอะน่าจะเป็นโอกาสทองนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับราคาข้าวปีนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เกี่ยวเสร็จก็น่าจะได้ขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้วันที่เก้าสิงหานะครับเขารับซื้อสิบห้าบาทสำหรับข้าวหอมมะลินะครับข้าวเหนียวก็สิบสามบาทนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ